สวัสดีค่ะพี่น้องมาดามแจ๋วจ้า มื้อนี้เด้อ พามาเที่ยวเมืองบาเซิลเด้อพี่น้องเด้อ ตามมาค่ะ สวยงามดีค่ะในเป็นเมืองเก่าเนาะค่ะเนาะ มาดามแจ๋วพามามื้อนี้ก็หนาวอีหลีพี่น้องใส่เสื้อสองสามชั้นก็บ่อยู่เนาะค่ะเนาะ หนาวอีหลีจนสั่นหมดค่ะเบิ่งค่ะบ้านเมืองเขางามอีหลีเนาะตามมาดามแจ๋วมาค่ะเพื่อนๆจ้าตามมาค่ะสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มามามา ค่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปของมาดามแจ๋วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตามมาจ้า เพื่อนๆค่ะนี่เป็นโบสถ์นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ โบสถ์สวยมากๆเลยนะ วันนี้เห็นไหมคะหิมะเขายังขาวอยู่เลย เนี่ย เป็นโบสถ์ที่สวยมากๆเลยนะคะหนึ่งโบสถ์นะของเมืองบาเซิลนะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ อีกเมืองหนึ่งที่สวย นี่นะคะเพื่อนๆตึกรามก็ประมาณนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นพวกบูติกนะคะ มีร้านค้าร้านอะไร แต่สิ่งที่ชอบมันเป็นประติมากรรมของเนี่ยค่ะ ของตึกนะคะ เขาจะคงความเป็นเอกลักษณ์ไว้ ไม่ใช่ตึกเป็นตึกเก่านะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ สิ่งที่มาดามแจ๋วชอบก็คือนี่แหละพี่น้องงามอีหลีค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเป็นตึกนะคะ สวยงามมากนะคะ ใครที่มาเมืองบาเซิลก็จะเห็น นี่นะคะ เป็นโบสถ์นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นปราสาทโบสถ์เนาะ สวยค่ะสวย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะสิ่งที่มาดามแจ๋วชอบมากๆเลยนะคะ เป็นประติมากรรมของตึกนะคะ มาแถวนี้ก็จะเป็นตึกเก่านะคะ ข้างล่างก็เป็นบูติกเนาะ ค่ะ ตึกเขาจะประมาณนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากค่ะ ด้านนี้นะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ ค่ะ สวยจริงๆค่ะ แต่วันนี้หนาวม นะคะ-2 องศาเย็นหมดแล้ว นะคะ ตึกก็จะประมาณแบบนี้นะคะ ในสวิตตึกจะไม่สูงนะคะ ตามกฎหมายเขาจะไม่ให้ทำเกินสูง4-5 ชั้นนะคะตอนนั้น7ชั้นนะประมาณ7ชั้นนะทั้งหมด แต่บ้านเมืองเขาเป็นระเบียบมากนะคะ เขาจะมีกฎหมายของเขา ตึกนี้นะคะ ใคร ที่อยู่บาเซิลก็ต้องรู้จักตึกนี้เนาะ คนไทยก็อยู่เยอะนะคะ คนไทยอยู่หลายพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ห่างจากเจนีวานะคะประมาณ250กิโลเมตรนะคะ วันนี้มาดามแจ๋วก็มา เที่ยวตั้งแต่หมู่บ้านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ ถือโอกาสมาถ่ายรูป บ้านเมืองเพิ่นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางเมืองไทยกันค่ะ สวยไหมคะ สวยค่ะเพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ส่วนมากก็สินี่แหละค่ะ รูปตึกรูปหยังเนาะค่ะเนาะ เมืองนี้เป็นเมือง อีกเมืองใหญ่เนาะค่ะ ชื่อว่าบาเซิลเนาะค่ะเนาะ เป็น เขาเอิ้นว่าหยังเกาะมีมหกรรมมี festival เนาะ Festival de Bâle เนาะก็เป็น มีงานใหญ่ช่วงเดือนมีนาเนาะพี่น้องเนาะมี Carnaval เนาะค่ะเนาะ Carnaval de Bâle เนาะค่ะเนาะ มาดามแจ๋วก็เคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วม่วนม่วนพี่น้องจ๋าเขาเจ้าสิออกมา จัดงานกัน เนาะค่ะเนาะ สวยงามค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็คือเป็น แม่น้ำเนาะเขาเรียกว่าอะไรที่มันใหญ่กว่าแม่น้ำเลยล่ะค่ะ ชื่อแม่น้ำฮานนะคะฮาน เนาะมัน ที่สวิตนะคะจะไม่มีทะเลเนาะอันนี้ก็คือเป็นทางออกทะเลที่เป็น ทุกๆเรือสินค้านะคะ จะผ่านมาตรงนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ผ่านตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าแม่น้ำฮานนะคะ ก็จะมี ทุกๆเรือสินค้าที่ส่งมาจากทะเลนะคะ ก็จะผ่านตรงนี้นะขนส่งเข้ามาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวยมากๆนะคะ สวยมาก อันนี้ก็อยู่ในเมืองบาเซิลนะคะ แม่น้ำสายนี้ก็ไหลผ่านหลาย ๆ ประเทศนะ มีออสเตรียนะคะ มีประเทศอะไรอีกอะเยอรมันด้วยนะคะ ก็ไหลลงไปที่ฝรั่งเศสด้วยนะคะ แต่ตรงนี้มันจะผ่านมาเมืองบาเซิลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อันนี้จะผ่านมาในเมืองเป็น แม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็ นู้นเลยนะคะ มาดามจะให้ดูนะคะ เบิ่งพี่น้องใหญ่อีหลีค่ะ นี่ค่ะ เป็นที่เฮา ส่งสินค้ามาเนาะ ฝั่งปุ่นก็อยู่พู้นเนาะค่ะเนาะ สวยๆเลยค่ะ
Jetzt.
วันนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเรือนะคะ เรือขนส่งนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ เป็นเรือที่ใหญ่ เลยนะคะ ไหมผ่านเข้ามาใกล้ๆแล้ว อันนี้เป็นเรือนักท่องเที่ยวมากกว่านะคะ เป็นเรือที่ ไม่ใช่ขนส่งสินค้านะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ จะผ่านลำน้ำนี้นะคะ ผ่านตรงนี้นะคะ แล้วเรือสินค้านะคะ ก็จะผ่านตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเมืองหนึ่งที่สวยมากๆของสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เรามาหน้าหนาวเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยมีดอกไม้ สีสันเท่าไหร่ แล้วก็อากาศก็เป็นมืดๆด้วยนะคะ แต่สวยสวยมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะเนาะ นะคะ พี่น้องจ๋า งามอีหลี อันนี้ก็เป็นอีกโบสถ์หนึ่งนะคะ ที่สวยนะคะ นะ แถวนี้ก็นี่แหละค่ะ มาดามแจ๋วจะเอาให้ดูส่วนมากก็จะเป็นประติมากรรมเนาะเป็นบ้านช่องของเขานะคะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นตึกเนาะค่ะเนาะ งามพี่น้อง เป็นเมืองเก่าเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวยงามเนาะมีนักท่องเที่ยวเขาถ่ายรูปด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็เป็นเมืองบาเซิลนะคะ วันนี้มาดามแจ๋วพามาเที่ยวนะคะ สวยมากเลยนะคะ ขนาดไม่มีแดดนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นเมืองที่สวยมากอีกเมืองหนึ่งนะคะมาดามแจ๋วชอบประติมากรรมโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ชอบบ้านเรือนนะคะ สวยมากนะคะ เห็นไหมคะ สวยๆมากๆเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็คนก็จะมาเดินนะคะ เดินเล่นกัน ดูต้นไม้สิคะเพื่อนๆค่ะ เราก็นึกว่ามันตายแล้วนะ แต่หน้าร้อนเนี่ยมันก็ออกมานะคะ อันนี้ข้างโบสถ์นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ คนเขาก็จะออกมาเดินกันนะคะ วันอาทิตย์นะ เห็นไหมคะ บ้านเรือน เขาสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านมีร้านอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ สวยงามมากมาดามแจ๋วชอบมากเลย นี่นะคะ มีนักท่องเที่ยวมานะ งามอีหลีพี่น้อง พามาดูนะเนี่ยมาดามแจ๋วชอบเนี่ยค่ะ หน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสีที่มันเป็น contrast กันนะคะเห็นไหมคะ เป็น contrast กันเนาะ งามจริงๆค่ะ บ้านเรือนเขานะคะ สวยมาก และโบสถ์นี้ก็งามมากเลยค่ะ โบสถ์นี้ งามอีหลีพี่น้องจ๋าเนาะค่ะเนาะ งามอีหลีเบิ่งพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ต้นไม้ไม่มีใบนะคะ ที่ชอบสังเกตตรงหน้าต่างนะคะเพื่อนๆค่ะ มันจะเป็นของทัชกันเลยนะคะ อันนี้เขาก็จะมีที่นั่งให้นักท่องเที่ยวมานั่งกินข้าวกินอะไรกันนะคะ นั่งพักดื่มกาแฟกัน สวยมากค่ะดำเจ๋วชอบมากๆเลย โอเค ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปของมาดามแจ๋วเนาะวันนี้มาดามแจ๋วกับพามาเที่ยวบาเซิลเนาะค่ะ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งสีสวยๆของสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ เป็นเมืองเก่าเมืองแก่เนาะค่ะเมืองบาเลื่อนเพิ่นก็สิมีหน้าต่าง แตกต่างกันไปเนาะค่ะ นี่ก็เป็นโบสถ์ที่งามโบสถ์หนึ่งของ บาเซิลเนาะค่ะเนาะ พามาเที่ยวเด้อมื้อนี้เด้อตามมาค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะค่ะที่ให้กำลังใจมาดามแจ๋วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็พามาเที่ยวแล้วกัน โอเคเนาะค่ะเนาะขอบคุณขอบคุณพี่ๆน้องๆเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ